สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเหล่นมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้วนะคะ เด็กๆลองสังเกตหน้าปกหนังสือนิทานของเราสิคะว่ามีรูปภาพอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมจะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องโรงเรียนของครูกระต่าย เรื่องโดยคุณครูสมศรี วงษ์มณฑล ภาพโดยคุณครูรุ่งโรจน์แสงพันธ์ โรงเรียนอนุบาลลูกสัตว์ของครูกระต่าย มีลูกสัตว์มาเรียนมากมาย เช่น ลิงจ๋อ ไก่โต้ง หมูอู๊ด เป็ดน้อย และหมีแพนด้า ครูกระต่ายสอนให้ลูกสัตว์ทั้งหลายเป็นเด็กดี มีน้ำใจ และช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้าน เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ที่พวกท่านต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน วันนี้ครูกระต่ายสอนเรื่องหน้าที่ของเด็ก ลิงจ๋อเป็นเด็กซุกซน เล่นแล้วไม่ชอบเก็บของเข้าที่ เวลาเพื่อนเดินผ่านมาอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุหกล้มได้ ควรเก็บของเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย ไก่โต้งชอบคุ้ยเขี่ย ทำให้บ้านเลอะเทอะสกปรก ไก่โต้งต้องหมั่นทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูบ่อยๆ บ้านจะได้สะอาดและน่าอยู่ หมูอู๊ดมีผิวสีชมพูสวยงาม แต่ไม่ค่อยดูแลความสะอาดของร่างกาย หมูอู๊ดต้องหมั่นอาบน้ำ ร่างกายของหมูอู๊ดจะได้สะอาดและมีกลิ่นหอม เป็ดน้อยเป็นเด็กน่ารัก เชื่องช้า ทำอะไรไม่ค่อยทันเวลา ตอนเช้ามาไม่ทันรถโรงเรียน ต้องเดือดร้อนพ่อแม่พามาส่งที่โรงเรียน เป็ดน้อยต้องปรับปรุงตัวให้คล่องแคล่วว่องไวยิ่งขึ้น หมีแพนด้ามีหน้าตาสวยงามน่ารัก ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนๆ ขยันทำการบ้าน ส่งคุณครูทุกวัน คุณครูชมเชย เพื่อนๆก็ปรบมือให้หมีแพนด้า ลูกสัตว์ทุกตัวต่างเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู และนำไปปฏิบัติที่บ้าน และทุกคนก็เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับนิทานเรื่อง โรงเรียนของครูกระต่าย สนุกไหมคะ เรามาทบทวนการตอบคำถามกันนะคะเด็กๆ ข้อ 1 ไก่โต้งมีนิสัยอย่างไรคะ ข้อที่ 2 ใครเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บ ข้อที่ 3 หมีแพนด้ามีนิสัยอย่างไร ข้อที่ 4 หมีแพนด้าได้รับคำชมเชย เพื่อนๆทำอย่างไรคะ และคำถามข้อที่ 5 เด็กๆควรปฏิบัติตัวอย่างไร เด็กๆชอบนิทานตอนไหนคะ เด็กๆลองวาดรูปตอนที่เด็กๆชอบ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูกับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ